ครับครับสวัสดีพี่น้องคนแม่ใจทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายพิรัตน์จันทิมานะครับพร้อมกับทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายพระสงฆ์นะครับกำนันประหลวงบ้านทีมผู้บริหารขององค์กรท้องถิ่นแล้วก็กลุ่มสตรี แก้เหมืองแก้ฝายต่างๆทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับเรามาร่วมกันนี่อย่างครับวันนี้เรามา ทำจิตอาสานะครับซ่อมสร้างฝายถวายในหลวงนะครับ หกรักหกรอบนะครับสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับโดยเราน้อมนำศาสตร์พระราชาในเรื่องของการทำฝายชะลอน้ำนะครับ วันนี้ ชุดแรกปีนี้นะครับเราก็ได้รับสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่สนับสนุนปูนมา หนึ่งพัน แก่นนะครับก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วชุดแรกนะครับอันนี้ชุดที่สองกระทรวงมหาดไทยก็สนับสนุนปูนมาแหมนะครับหกร้อยกว่าแก่นนะครับเขาก็เลยมาทำฝายกันวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับถึงหกตำบลนะครับหกสิบหมู่บ้านนะครับกำนันผู้หลวงบ้านและทุกภาคีเครือข่ายกับป้าพี่น้องนะครับมาช่วยกันทำฝายนะครับเพื่อกักเก็บน้ำนะครับสร้างความชุ่มชื่นให้กับ ผิวดินนะครับแล้วก็สร้าง พื้นที่สีเขียวให้กับต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นแม่ใจเขาเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ น้ำไหลสายจะไหลลงสู่หนองเลงทรายนะครับสามสิบกว่าลำเหมืองนะครับที่ขนาดใหญ่แล้วก็แม่น้ำสายลักคือหกลักนะครับเขาจะดักตะกอนดินตะกอนทรายแล้วก็ขี้เปื้อขี้โคลนอย่างต่างๆนะครับเก็บไว้ที่ฝายนะครับเขาจะช่วยกันนะครับตอนนี้ ปีหกห้าหกหกนะครับเขาทำมาแล้วพันกว่าฝายละนะครับปีนี้ได้แหมประมาณสองร้อยนะครับสองร้อย สามร้อยฝายนะครับรวมแล้วก็ประมาณพันกว่าฝายนะครับเขาก็จะทำสิ่งดีๆนะครับคือกับคนแม่ใจต่อไปนะครับทำแล้วทำอยู่ทำต่อไปเพื่อพัฒนาแม่ใจอย่างยั่งยืนครับ
สดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา